สวัสดีครับหมูทดลองครับ คุณกำลังชมหมูทดลองตอบฝ่ายเดียวนะครับ ไม่ได้ทำมาตั้งนานนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 23 นะครับผม พอดีว่ามีคอมเมนต์มาผมก็เลยอยากลองทำวิดีโอขึ้นมานะครับผมจะไม่สรุปอะไรนะครับ ก็คือให้น้องๆดูแล้วก็เอาไปพิจารณาครับผมก็คือว่ามีคอมเมนต์มาเกี่ยวกับiPhone นะครับ iPhone SE กล้องหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็เลยเอา iPhone SE iPod Touch Gen อะไรไม่ทราบ แล้วก็ iPhone 4 นะครับ ไม่ใช่ S นะครับ iPhone 4 ธรรมดานะครับ แล้วก็ Android Zenfone ASUS Zenfone น่าจะเป็น 5 นะครับผม เอากล้องตรงนี้มาถ่ายดูนะครับผม เอาเริ่มต้นจาก Zenfone แล้วกันนะครับผม ไม่รู้ว่าอัน Zen คือโอเค ประมาณนี้แหละ <laughs> จะพูดอะไรจำไม่ได้ละ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เชิญครับ ครับ อันนี้ Zenfone น่าจะเป็น 5 นะครับ ถ่ายจาก Zenfone 5 กล้องหน้านะครับผม indoor นะครับผมตรงข้ามผมเนี่ย ตรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นกระจกนะครับ ก็คือแสงก็จะเข้ามาแล้วก็มีแสงไฟอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นข้างหลังอยู่นะครับผม ปกติผมจะใช้ Canon ถ่ายอยู่นะครับ อันนี้ Zenfone นะครับ กล้องข้างหน้าครับผม มาทดลองถ่ายดูนะครับผม โอเคต่อครับ อันนี้ Zenfone นะครับ Android นะครับ อันนี้ผมถ่ายในรถนะครับ ใช้ไม่ใช่ iPhone นะครับ ASUS Zenfone นะครับ เอาแบบกล้องหน้านะครับผมเอากล้องหน้ามาถ่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในรถแสงธรรมชาตินะครับผมไม่ได้ตัด ไม่มีไฟไม่มีเฟยนะครับ ลองมาดูครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพอดีผมต้องไปสุวรรณภูมินะครับผมไปรับพี่ชายอีกแล้วครับ ไปแล้วกลับมาแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้ Zenfone ASUS นะครับ ใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับผม
อันนี้กล้องiPhone 4 ธรรมดานะครับ iPhone 4 ธรรมดานะครับผม ไม่ใช่ 4S นะครับ iPhone 4 ธรรมดา ใช้กล้องหน้านะครับ ถ่ายนะครับ เป็น indoor นะครับผม ลองดูครับ โอเค อันนี้ผมตั้งกล้องนะครับ เอาใช้ iPhone 4 ครับ 4 ธรรมดานะครับ ใช้กล้องหน้านะครับ มาถ่าย ในรถนะครับ ไฟปกตินะครับ ไฟธรรมชาตินะครับ ไม่มีไฟ มาตกแต่งอะไรอย่างนี้นะครับผม เอาไฟธรรมชาติมาถ่ายครับผม iPhone 4 นะครับผม โอเค ครับ อันนี้เป็นกล้องหน้าของ iPod touch นะครับผม อันนี้เป็นกล้องหน้าของ iPod touch ครับผม เป็นไงบ้างครับ ผมยังไม่ได้ edit ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันออกมาแบบไหนนะครับผม โอเคไหมครับ อีกสัก10วิแล้วกันนะ โอเคครับผม อันนี้ผมเอา วันนี้เอา iPod touch นะครับ มาถ่ายใช้กล้องหน้านะครับ มาถ่ายครับ ไฟธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ตกแต่งไฟเฟยอะไรเลยนะครับผม ใช้กล้องหน้ามาถ่ายนะครับผม ไฟธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับผม ถ่ายปกติครับผม อันนี้ผมใช้ iPhone SE นะครับ กล้องข้างหน้าครับผม ไว้ถ่ายนะครับ เซลฟี่นะครับผม เป็น indoor นะครับผม ใช้แสงธรรมชาติเข้ามาจากข้างหน้านะครับผม แล้วก็ข้างหลังก็จะมีไฟอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาพมันจะออกมาแบบไหนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ edit นะครับ ถ่าย อันแรกผมถ่าย Zenfone นะครับ แล้วก็ต่อด้วย iPhone4 นะครับผม แล้วก็เป็น iPod touch นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น iPhone SE ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ เทียบเสียงที่เขาไมค์ครับ ก็ได้นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมเอา iPhone SE นะครับ iPhone SE มาถ่ายในรถนะครับผม เอากล้องหน้ามาถ่ายนะครับ เป็นไฟธรรมชาตินะครับผม
เดี๋ยวแป๊บครับ ตั้งใจขับรถอยู่ ลองเข้าไปในตรงมืดๆหน่อยนะครับเป็นเขาเรียกอะไรครับ แสงน้อยๆนะครับตรงนี้ แล้วก็จะออกไปตรงแสงเยอะๆแล้วนะครับ อันนี้ iPhone SE นะครับ ใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับผม เป็นไงบ้างครับ ผมยังไม่ได้ edit ผมก็เลยไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ test ประมาณนี้แล้วกันเนาะ พอดี ASUS มันหนาไปนะครับ ก็เลยไม่เข้าใน stand นะครับ ก็เลยผมใช้มือถ่ายนะครับ แต่ความห่างก็ไม่ต่างกันหรอกนะครับ โอเคครับผม แค่นี้นะครับ กล้องมันอยู่ไหน กล้องมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับ ผมได้ถ่าย Zenfone iPhone4 iPod touch แล้วก็ iPhone SE มาเทียบให้ดูแล้วนะครับผมจะไม่พูดอะไรนะครับ ก็คือมันแล้วแต่คนอะจริงๆนะ ผมบอกตรงๆเลยว่าแล้วแต่คนชอบนะครับว่า ชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ พอดีผมเน้นถ่ายวิดีโอผมก็เลยคือ มันหลายอย่างครับ หลายอย่างนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ กล้องทั้งกล้องเขาเรียกอะไรกล้องหลังใช่ไหมกับกล้องหน้านะครับ ก็สำหรับผมนี่ผมพอใจนะครับ คุณภาพของภาพที่ออกมาแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ พอดีมันไม่ต่างกับกล้องที่ผมถ่ายอยู่อันนี้ครับ อันนี้คือกล้อง Canon นะครับ G7X นะครับ สามารถที่จะซื้อได้จาก Lazada นะครับผมตอนนี้น่าจะลดราคาอยู่นะ Canon เนี่ย ผมชอบกล้องนี้มากที่สุดนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ลองมาก็คือเป็น iPhone นะครับผม แล้วก็ลองจาก iPhone ก็เป็นกล้องอันนี้ครับ อันนี้พอดีผมขี้เกียจถือด้วยแล้วก็โอ้ยภาพก็ออกมาไม่ค่อยดี ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ก็คือตอนนี้ผมชอบอันนี้อยู่ แล้วก็ถัดมาก็เป็น iPhone นะครับ ส่วนกล้อง Canon G7X นะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ Lazada นะครับผมแปะลิงก์ไว้อยู่นะครับ ข้างล่างนะครับของ YouTube นะครับ หน้า YouTube เนี่ยผมมี ลิงก์แปะอยู่ทุกครั้งนะครับว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรถ่ายอยู่นะครับผมก็ลองเข้าไปดูเช็คราคาดูได้ครับ ตอนนี้น่าจะลดราคาอยู่นะครับ แล้วก็มันกระทัดรัดดีด้วยครับ แล้วก็แบตก็โอเคนะ แบตก็โอเค เสียดายอย่างนึงก็คือแบตสำรองมันไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ คือผมไปหลายร้านแล้วไม่เจอเลยนะครับผม ใน Lazada น่าจะมีแต่ผมไม่กล้าซื้อนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวไม่ใช่ที่เราอยากได้ขึ้นมาอีกนะครับ มีปัญหาเยอะนะครับสำหรับผมนะสำหรับผมก็โอเคครับผมประมาณนี้ละกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายไซโยนาร่า